ที่ได้คุยไปกับน้องเปรมแล้วเมื่อตะกี้นี้ แล้วก็เราก็ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าได้รับประสบความสำเร็จที่ดีมาก แล้วก็เปรมก็พอใจกับชีวิตของตัวเอง จากที่ไม่อยากมาเลย
ครับ
นะคะตอนนี้อยากกลับไหม
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกอยากกลับครับ ยังสนุกกับชีวิตตอนนี้อยู่ที่นี่อยู่ครับ
แล้วความจริงแล้วไม่ว่าอยู่ที่ไหนอะแต่ถ้ามีคู่ใจคนนี้อยู่ด้วยเนี่ยเป็นยังไง
เขาก็ support ทุกอย่างครับ
คะ
ก็คือผมทำอะไรเขาก็ทำด้วยครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะคอยแบบว่าผลักดันเขาให้กำลังใจอยู่ข้างๆไปตลอด
เออ ให้กำลังใจ ช่วยยก
ช่วยยกของ
ลังช่วยยกนู่นนี่อะไรด้วยไปด้วยกันก็คือบอกว่าที่ไปอยู่ไอซ์แลนด์หนึ่งปี
ใช่
แล้วไปเจอกันที่ไหนคะ
ใช่ครับ เจอกันในโลกออนไลน์ครับ
ยังไงคะโอ้ยอย่างนี้ต้องต้องอีกหัวข้อหนึ่งเลย
อย่า
<laughs> ยาวเอาในโลกออนไลน์เอาสั้นๆก็คือ
เจอกันในโปรแกรมสมัยนั้นมันจะมีโปรแกรมแชทโปรแกรมหนึ่งที่ว่า
โปรแกรม แบบ ใช่ อืม
สามารถคนคนที่อยู่ต่างแดนหรือว่าคนไทยหรือว่าที่ไหนก็ได้
มาคุยกัน
ใช่ค่ะ
ครับครับไปฟังเพลงไป
อ๋อ
ฟังเพลง
คุย
โอ้ยอย่างนี้
คุยกัน
เป็นดีเจเปิดเพลงให้คนในกลุ่มนั้นฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อ แล้วใครเปิดตอนนั้น
ก็มีก็มีหลายคนแล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบพูดคุยเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมปิ๊งเห็นกันไหมคะเวลาแชทกัน
เห็นเห็นครับ
เห็นค่ะเป็นหลายคนหลายหลายคนอยู่ในจอในโปรแกรมอะค่ะ
อ๋อ แล้วเราปิ๊งเขาหรือเขาปิ๊งเออเปรมปิ๊งมุ่ยยังไงคะ ใครปิ๊งใครก่อน
น่าจะมุ้ยมุ้ยเขาจะมาจีบผมก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่
นี่
นี
แน่ใจ
นี่
่อุ้ยตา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 ยเล่นตัวนะเล่นตัว
อ่า เครียดเครียดเครียดเลย
อ่า
รู้สึกแบบว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เอ๊ะเสียงเพราะจังเลยอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเป็นดีเจแล้วก็แบบพูดอะโอ้เสียงเพราะจังเลยชอบเสียงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อ๋อ ใช่ ค่ะแล้วตอนนั้นมุ้ยอยู่ไอซ์แลนด์
ใช่ค่ะอยู่ไอซ์แลนด์
อ๋อไปอยู่กับใครยังไงคะ
โอ้เท้าความไปเมื่อเดี๋ยวย้อนกลับไปตั้งแต่
โอ้ยอย่างนี้ต้องสัมภาษณ์แยกเลยนะอ๋อ
ค่ะอยู่กับครอบครัวค่ะนานแล้ว
อ๋อแล้วพอมาเจอกันก็มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นี่ด้วยกัน
ค่ะ
เนาะสั้นๆนะคะความจริงแล้วเนี่ยคนนี้จะไม่มีความสุขหรือว่าจะไม่ได้รับความสำเร็จพี่พูดอย่างนี้ได้ไหมเนาะเพราะว่ามีมุ้ยเนี่ยคอย
ครับ
support ให้ คนนี้เป็นผู้ตั้งวงควบคุมวง
อืม ค่ะ
เป็นผู้จัดการ
เอ่อทำงานทั่วไปค่ะ
ครับ
ใครใครใหญ่กว่าใครเนี่ย <laughs> ด้วยกันใช่ไหมคะ
เขาผมเป็นผู้ตั้งวงควบคุมวง แต่เขาเป็นผู้ควบคุมคนตั้งวงอีกทีหนึ่ง
แต่น่ารักมากเลยใช่ไหมคะคงเห็นด้วยใช่ไหมว่าเวลาไปงานไหนแล้วเขาออกงานนี่อะไรเนี่ยจะช่วย support กันแบบเห็นแล้วน่ารักอะเออได้ได้ใกล้ชิดกันได้ช่วยซึ่งกันและกันเนี่ยอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ชีวิตจริงๆก็ขอขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ครับ
เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีมาก
ที่ว่าได้สร้างสรรค์ผลงานให้คนไทยนะชุมชนคนไทยที่อยู่ในต่างแดนไม่ว่าที่จะเนเธอร์แลนด์หรือประเทศไหนๆได้มีความสุข
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาความสุขตรงนั้นให้กับสองคนด้วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับปีใหม่ด้วย
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ
รวบ้ตึงทีเดียวเลย
รวบตึง
ขอบคุณ
ก็เป็นนี่ก็เอ่อได้รู้จักเราในนาม
พี่ปริยาครับ อ่า
คนศรีสะเกษ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของท้องถิ่นครับ
ชอบชอบมากเลย
ค่ะ
ครับ
ศรีสะเกษของท้องถิ่นแล้วพี่ก็ชอบเดี๋ยวนี้ก็ดูหลายๆรายการอืมดูสิ
ค่ะ อ๋อไหนดูซิผ้าพัน
นี่มาสัมภาษณ์เขาถ้าเราได้ของไว้ต้องไปบ่อยๆ <laughs> โอ้ยคล้ายๆกันเลยอะ
ค่ะ
อ่าเหมือนนัดกันมาเลยครับเนี่ย
เยี่ย เนี่ยเป็นแบบ โอ้ มาได้ไงอะ
มาได้ไงสวยนะชอบค่ะ
เยี่ย คล้ายๆกันเลย แต่พี่ก็มีความรู้สึกนะว่าทางอีสานหรืออย่างทางศรีสะเกษเนี่ยเขาจะ
ต้องเป็นลายอย่างนี้
ลายคล้ายๆอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นผ้าขาวม้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ผ้าพันคอผ้าห้อยคอ
ค่ะใช่
โอ้โหวิชอบ
ครับ
สวยสวย
ชอบ
ควรน่าจะให้ตั้งแต่ต้นคลิป จะได้
อ๋อจะได้พันจะใส่
พันเนื้อใส
อืม
โอ้สวยสวยอะศรีสะเกษ
ครับเข้ากันเลยสีเนี่ยเข้ากับชุดเลย
อืม
ใช่ไหมคะอ๋อและอันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ด้วยค่ะ
มากเกินไปหรือเปล่า
อันนี้ผ้าถุงครับ นี่ผ้าถุง
อันนี้เป็นสิ่งที่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้เก็บไว้เพื่อแบบว่าเป็นที่ระทึก
อ๋อ อันนี้ก็ผ้าพันคอเหมือนกัน
ค่ะพันไหนก็ได้ค่ะ
อ๋ออุ้ยอย่างนี้ต้องโชว์ต้องโชว์
พันได้ทั้งตัวเลยเนี่ย อื ม
ย่าของสวยๆงามๆอุ้ยระทึกครั้งหนึ่งแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยช่วย อืมระทึกเออ
ระทึกนะและอีกครั้งหนึ่ง
มีหลายระทึกแล้วเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ได้มาจากไหน
โอ้ก็สวยเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นผ้าไหมปะ
อืม
หรือเป็นผ้าอะไร
ภาพมา
อืม
ผ้าไหมด้วยเหมือนกันโอ้ยระทึกสอง
ใช่ อืม แล้ว
สองครั้งเลยค่ะ
ใช่ก็เหมาะเหมาะอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
เหมาะกับเสื้อที่ข้างล่างเลยเมื่อกี้
อ๋อ ข้างล่าง
อ่าสี
อ๋อพี่ก็ว่า
สีที่ว่าอยู่ข้างล่าง
พี่ก็ว่าข้างล่าง เอ้ยตรงนี้นะคะนี่ไงอ๋ออีกอีกตัวหนึ่ง
อ่า
อันนี้เขาเรียกขี้ไหมหรือเปล่าคะ
ใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจไม่ใช่
อ่าเพราะมันจะหยาบหยาบ
ค่ะ
เป็นตะปุ่มตะป่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะและนี่ก็อีกลักษณะหนึ่งแต่อันนี้เป็นผ้าฝ้ายเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ มันจะมีคล้ายๆหมักโครง
มีความทิ้งตัวนะอืม
เออใช่ไม่ไม่ค่อยรู้อะค่ะ แต่พยายามอยากจะรู้อุ้ยตายตายโอ้ยอย่างนี้ต้องไปสัมภาษณ์บ่อยๆแล้วเออ
ค่ะแต่สวยนะ โอเค
ครับ
ขอบคุณจริง
ค่ะยินดี
ครับยินดี
ๆขอบคุณ
ค่ะยินดี
ครับยินดีมาก
เปรมขอบคุณ
ค่ะ
ครับโอ้
มุ่ย
ค่ะ
เช่นกัน
มาก
ยินดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ว่าฉันเคยคิดถึงใคร โอ้โหเออจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาแล้ว จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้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 อะอะผิดมากไหมที่ฉัน ไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรก ที่เคยกอดที่หอมแก้ม ที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บช้ำใจง่าย ฉันเคยเสียตัวเสียใจอะโอ้โหสนุกสนานกันครับวันนี้สวัสดีเพื่อนมาเรนนะครับของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเรา